อืม สำหรับคนที่เป็นมาแล้ว ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วหมดกำลังใจมาแล้ว ขอมอบเพลงนี้ให้เลยครับ นานเพียงไร ที่เธอต้องเดิน บนหนทาง สู้ทนฝ่าฟัน เพื่อไปสู่ปลายทางที่ตั้งใจ เดินร้อนแรงอยู่บนทางเดิน ที่แสนไกล เหมือนดังจุดหมาย ไม่มีอยู่จริง บนพื้นดิน แม้เธอจะล้ม แต่ก็ยังยืนขึ้นมาใหม่ เหนื่อยจนแทบขาดใจ แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ ใน วัน ใด หากเธอเผอิญจะหันมา เลี้ยวมองกลับมา แล้วเธอจะเห็นฉันอยู่ข้างๆเธอ บนทางเดิน จะมีอะไร ให้พบเจอ รู้ไว้ว่าเธอ ไม่ได้จะเจอ เพียงผู้เดียว เพราะมีคนนี้ ที่เฝ้ามองเธอก้าวเดินไป เมื่อยามที่เหนื่อยใจ ให้เธอจดจำคำนี้ อดทนเอา ไว้ ไปให้ถึงเส้นยังปลายทาง ที่งดงามอย่างที่หวัง ที่ได้ตั้งใจ และพบปลายทางที่ดี หากเหนื่อยและล้า มาเมื่อใด ให้รู้ว่าที่ตรงนี้ ทุกๆนาที มีที่ให้เธอได้พัก พิงใจ บนทางเดิน จะมีอะไร ให้พบเจอ รู้ไว้ว่าเธอ ไม่ได้จะเจอ เพียงผู้เดียว เพราะมีคนนี้ ที่เฝ้ามองเธอ ก้าวเดินไป เมื่อยามที่เหนื่อยใจ ให้เธอจดจำคำนี้ อดทนเอาไว้ ไปให้ถึงสิ้นยังปลายทาง ที่งดงามอย่างที่หวัง ที่ได้ตั้งใจ และพบปลายทางที่ดี หากเหนื่อยและล้ามาเมื่อใด ให้รู้ว่าที่ตรงนี้ ทุกๆนาที มีที่ให้เธอได้พักพิงใจ ขอบคุณครับ ฟ้าหลังฝน สวยงามกว่าเสมอนะครับผมอยากให้จำคำนี้บางคนเป็นโควิดแล้วโอ้ยฉันก็ทำนั่นทำนี่ไม่ได้แล้ว นะมีอะไรอีกหลายอย่างให้ทำผมยังไปขับแก๊ปเลย <laughs> โอ้โหเงียบเลยมีชาวสมุทรชาวสมุทรสงครามทราบไหมครับว่าผมเคยไปขับแก๊ปมา ไม่เคยเลยเพราะไม่เคยขับมานี่ถูกไหม ครับผมนั่นแหละก็อยากจะบอกว่าหลายๆคน ล้มได้ก็ลุกได้ครับโควิดเดี๋ยวนี้ไม่น่ากลัวแล้ว ใช่ไหม ที่ยังกลัวอยู่ ถ้ากลัวโควิดนี่ ตกเทรนเดี๋ยวตกเทรนนะต้องเป็นบ้าง เป็นสิบวันหายครับ โอเคนะฮะ เนี่ย เวทีวันนี้นี่มันกว้างมากนะครับ ผมสงสารแม่ค้าพ่อค้ามากเลยที่เขาลุกจากที่นั่งตรงนั้นไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตไม่ได้นะครับ แล้วผมก็ไม่สามารถเดินไปตรงนั้นได้ด้วย ก็ จะพยายามร้องดังๆนะฮะให้ทุกคนได้ยินนี่พยักหน้าแล้วพยักหน้าแล้วนะได้ยินใช่ไหมพยักหน้าพอโอเคครับผมนี่ bye bye ด้วยใต้ต้นไม้ คนใช่ไหมครับ ผมไม่อยากจะตาฝาดตอนยามเย็นนะฮะยังยังเป็นคนคนโอเคใส่แมสถ้าไม่ใช่คนคงไม่ใส่แมสนะ ครับ ไปฟังเพลงเพราะกันอีกแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ใช่เพลงสุดท้ายท้ายสุดนะฮะวันนี้จริงๆเจ้าภาพขอผมสามเพลงเลยเพราะว่าวันนี้เรามีหลายโชว์ใช่ไหม แต่ผมบอกไม่ได้ ผมไม่ได้แตะไมค์มาหลายเดือนแล้ว <laughs> ขอสักหน่อยอ่ะไปฟังเพลงกันต่อแล้วกันครับผม